สวัสดีครับพี่น้องเราสู่รายการโปรแกรมของเราวันนี้ก็จะมารีวิว แอปวาดรูปนะครับ แอปนี้ โอเค ตอนแรกก็จะขึ้นแบบนี้นะ อันนี้ไป โอเคมาเริ่มเลย เอาเป็นว่าโลโก้ผมแล้วกัน ตื้อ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  โอเคโอเค ไม่เหมือนละเริ่มไม่เหมือนละ เอาเป็นว่าสอนใช้ด้วยแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นขั้นที่หนึ่งก็คือล่างนะครับ เดี๋ยวเอาไว้สลับ เดี๋ยวสลับ เอาเป็นสลับกับสีแล้วกัน โอเค อุ้ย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 เลยละเลยละ ขี้เกียจวาดลูกตาเอ้ย สีแดง เอ้า เขียนไม่ได้ อ๋อมันกลายเป็นสี โอ้ผมว่าไม่ใช่ละ บกผมมันไม่ได้ซาดิสขนาดนั้น เอาเป็นว่าคนซาดิสหนึ่งคนนะครับ เรียกว่าชแนลผมดิ ผมสีอะไรวะผมสีแดงชแนลใครวะผมสีแดง โอ้อีกแล้วอีกแล้ว เราเป็นการวาดขั้นที่หนึ่งก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไว้ว่างๆว่างๆนะว่างๆเดี๋ยวสอนวิธีใช้ด้วย อ้าวเป็นขั้นที่หนึ่งเลย โอเคมาต่อ แถบบนนะแถบบนอยู่ไหนเอ่ย โอ้ยไม่ใช้ก็ได้ โอเคเอาเป็น channel ไหน โอเคเอาเป็น channel นี้
ปิดร้านแล้วคุณ
ไม่รู้ครับ channel ใคร โอเค ไม่รู้ครับ channel ใคร น่าจะไม่มีใครนะครับ นี่ เดี๋ยวไม่นานเดี๋ยวคนก็รู้จัก ตื้อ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  อ๋อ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 นี่ก็ อย่างเฟี้ยว เหลืองๆหน่อยเหลืองเหลืองเหลือง โอเคนี่แค่ตัวอย่างนะครับ โอเคโอเคโอเคแล้วก็แดงหน่อยแดงหน่อย
มาด้วยกันเนี่ย ได้แล้วรีบเลิก ไม่น่าเลิกหรอก
โอเคเสร็จแล้วเป็นไงล่ะ ตึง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  หน้าตาซาดิสมากไม่ต้องลงสีเยอะ มาครับก็จะมาสอนโหลด อะไรมีดีอะไรมีดีแบงอะไรเงี้ย พิมพ์ไปนะครับ M M อะไร BANG แล้วก็จะมันจะขึ้นแบบนี้กดไปเลย หน้าตาแอปนี่ประมาณนี้ โอเค สำหรับใครอยากวาดรูปสวยก็โหลดแอปนี้กันมานะครับ ไม่ได้บอกนะว่าผมวาดรูปสวย โอเค ใครชอบก็กดไลค์แล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะวันนี้ไปละบ๊ายบาย บาย
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.